อย่าลืมลงมารับลูกด้วยนะเว้ย
เราไม่คุยกับคนแล้วเหรอ เราคุยกับนกแล้ว
พี่เจี๊ยบหรือเปล่าอ่ะพี่เจี๊ยบแหละกลับเลย
พี่ สุดท้ายเขาก็เลือกเอ็น จุดสามจุด จุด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 เขาไม่น่าจากไปเลยอ่ะ นี่มัน Driftveil Dragon สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับผมและวันนี้นะเราอยู่กันที่งานมหกรรมรวมความเป็นญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะผม Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่ลานหน้าห้าง Central World กรุงเทพมหานครนั่นเองนะผมซึ่ง วันนี้นะเป็นการกลับมาอีกแล้วผมกับงานมหกรรมความเป็นญี่ปุ่นอย่าง Japan Expo นะซึ่งครั้งนี้บอกเลยว่าเราจัดเต็มกันมากเลยนะเอ้ย เดี๋ยว ทุกคน นี่มันเถ้าแก่น้อยปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหยุดเดี๋ยวนี่คือใครเนี่ยบอยเป็นบอลกายเหรอวันนี้
สวัสดีครับพี่แมวเอง
อ้าวโอ้โห แหมวันนี้มาเนียนเลยนะ
อ้าวอันนี้นึกนึกนึกสนุกอยากอยากอยากเอาตัวฮาบ้างวันนี้เป็นบอลกายจากเอ่อโปเกมอน Sword and Shield นะครับ นึกอะไรก็ไม่รู้นี่อยากใส่หัวออกมา
โอเคนะก็สุดท้ายเจอคนมีมก่อนเลยนะไม่ต้องแนะนำตัวเลยนะผมโอเคก็วันนี้เรารวมตี้ใหญ่เลยครับพาตี้โปเกมอนมาอย่างเต็มที่เลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้มีใครมาร่วม vlog กันบ้างไปรู้จักพวกเขากันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ก็ Airie นะคะ รอบนี้ก็มาเป็นเอ็นจากโปเกมอน Black White เหมือนเดิมค่ะก็วันนี้ก็มาในงาน J-Fest ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะทุกท่าน
ฮัลโหล สวัสดีครับ NamiSora ครับ วันนี้เป็นอาโคมาจากโปเกมอนภาค Black to White Two ครับผม ฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพูนค่ะ วันนี้คอสเป็นเยลโล่จากมังงะโปเกมอน Special ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอลด้าเองนะคะ วันนี้มาใน original character ของเอลด้าเองค่ะ มาในชุดที่ออกแบบเองแล้วก็ prop อาวุธที่มาเอง อันนี้เป็นดาบค่ะ ดาบจะใหญ่หน่อยนะ แล้วก็คอนเซปต์ two in one ดึงออกมาเป็นคทาได้ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาธีมนักดาบเวท ขอฝากตัวด้วยนะคะสำหรับงานนี้
สวัสดีเรา Little Demon ทั้งหลาย สวัสดีค่ะแตงกวานะคะ วันนี้ขอเป็น โยชิโกะหรือว่าโยฮาเนะจาก Love Live Sunshine ค่ะ วันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับชื่อป๋องนะครับ ก็คอสเป็นเลสนะครับ ก็เอ่อจากด้อมโปเกมอน เกมโปเกมอนภาคแรก gen หนึ่งเลย ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ
เออชื่อเล่นหมิงครับ มาจากด้อมโปเกมอน เอ่อคอสตัวคอนด็อกเตอร์ออคิดเอ่อฝากผลงานด้วยนะครับ
โอเค แล้วว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนนะไปดูกันเลย เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราถึงห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับผมนี่ดูงานเพิ่งเริ่มเลยฮะและที่สำคัญเลยคือตอนผมมาห้างเพิ่งเปิดประตูใช่แล้วครับทุกคนวันนี้ผมมาเร็วมากแต่ว่าก็ไม่เร็วเท่าพี่นุกนะครับเพราะว่าผมวันนี้ผมตื่นเจ็ดโมงพี่นุกนิก ออกจากบ้านแล้วโอ้โห <laughs> ซึ่งตอนนี้นะพวกเขาจะไปรวมตัวกันตรงห้างเดอะมาร์เก็ตนะใช่นะทุกคนทุกครั้งที่มีงานจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์เราจะไปรวมตัวที่เดอะมาร์เก็ตกันก่อนนะซึ่งตอนนี้หน้าผมสดมากเลยห้างเดอะมาร์เก็ตเนี่ยคือเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นห้องแต่งตัวของเหล่าคอสเพลเยอร์เลยที่จะมางานคอสที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมไปหารุ่นพี่กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอร์
มาถ่ายหน่อยเดี๋ยวคิวเตอร์
นี่ทุกคนมองเห็นเปล่านู่นน่ะนกอยู่นั่นน่ะแม่นกลูกอ่ะลูกอะอยู่ลูกอะอยู่นู่น
ดูจากสีน่าจะใช่
<laughs> เออ ตายแล้วตอนไม่ต้องรีบเรียกแม่ให้มารับลูกหน่อยแล้วเนี่ย
ส่วนนี้แม่ตัวนี้ก็คืออุ้มลูกไปไว้ตรงนู้น
<laughs> อยู่นู่นแล้วนี่นี่นี่ดู เฮ้ยทุกคน น้องร้องหาแม่
เอ้ยอย่าลืมลงมารับลูกด้วยนะเว้ย
เดี๋ยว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 ก่อนนะนี่ถึงขั้นคุยกับนกรู้เรื่องแล้ววะเนี่ย
ดูน้อง
เอาน้องลุกแล้วน้องลุกแล้ว น้องลุกแล้ว ลงมารับลูกหน่อยเร็ว ตายแล้วเดี๋ยวเราไม่คุยกับคนแล้วเหรอเราคุยกับนกแล้ว โอ้ นี่ฮะทุกคนคือตะกี้ผมเดินมาถ่ายป้ายเนี่ยป้ายบิลบอร์ดให้มันขึ้นชื่องานแบบเนี้ยไม่ใช่เลยนะเพราะว่าจะได้เอามาใช้ในคลิปด้วยแต่ตะกี้ที่ลั่นคืออะไรรู้ไหมผมเดินมาอยู่ผมหันหลังไป <laughs> โอ้ไม่รู้ว่าเดินออกตามผมมาด้วยนะเนี่ยโอเคครับผมก็ตอนนี้คนในตี้โปเกมอนก็ยังมาไม่ครบนะยังยังขาดอยู่ประมาณ สองสาม คนได้นะก็ตอนนี้เดี๋ยวเดินกลับไปที่แลนด์มาร์คของเรากันก่อนนะครับผม อันไหนลองดูก่อนอันนี้คืออะไรเอ่ย
ลูกอมรสกุหลาบ
ลูกอมรสกุหลาบรสชาติจะเหมือนสบู่รักไหมเนี่ย ลองดู
กินดูต้องลองกินถ้าอยากรู้ก็ต้องลองกินดู
อืม
เดี๋ยวลองดูจะดูว่าหมวกมันหันทิศไหน
มันย้อนแสงไหมอยากให้คนเห็น reaction
ตีโปเกมอนเทรนเนอร์ตรงนี้คือแบบ
อืม เยี่ยม อร่อยเลย
บอกแล้วอร่อย
ลูกอมรสกุหลาบ
ลูกอมรสกุหลาบ
ซื้อได้ที่ซื้อได้ที่ดองกินะคะ
จะไม่ท้องเสีย
อืม
ไม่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 
ไม่ ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ชานมตามือ Airie Airie อะ
เขาด้วย
นี่แบ่งๆกันเลย
ตา
นี่นี่เลยแจกความรักด้วยดอกกุหลาบ อัดเม็ดดอกกุหลาบอัดเม็ด
ว่าแต่ยังใกล้วาเลนไทน์พอดีเนี่ย
เออ ฮะอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวกินยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กินยังไงเนี่ย โอ้ทุกคนดูดิ น่ารักมากเลยเฮ้ยน่ารัก อันนี้น่ารัก
เมื่อกี้ซ้อนสองด้วยเมื่อกี้ซ้อนอย่างนี้นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้คาร์บิคอนทำหน้าเฮ้ยกูนั่งได้ไง
ใช่ไหมใช่ไหมดู
นี่ยังไม่ผิดกฎหมายค่ะถ้ามีอีกตัวหนึ่งจะซ้อนสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่มันผิดตั้งแต่ยังไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยเนี่ยนี่
เออว่ะ
เออแต่เออแต่หมวกกันน็อกอันเนี้ยใหญ่ไปหมวกกันน็อกใหญ่ไป
อันนี้ไม่น่าได้นะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราออกมาจากแคมป์แล้วนะผมก็เราดองอยู่ตรงนั้นนานมากเลยนะเอาจริงวันนี้ ตอนตอนนี้กี่โมงแล้วเกือบบ่ายสองป่ะถ้าจำไม่ผิด
บ่ายสองบ่ายโมงสามห้า
บ่ายโมงสามห้าโอก็นานอยู่แหละนะก็วันนี้เราเริ่มค่อนข้างช้าหน่อยแต่ว่าตอนผมถ่าย vlog อะเร็วแน่นอนนะวันนี้เพราะฉะนั้นอ่ะไปดูงานกันเลยดีกว่า โอ้โหทุกคน แดดโค่นมาลึตะยูเลยอะตอนนี้ แล้วดูชุดผมดิเสื้อดำทั้งตัวแขนยาวด้วยเอาสิ หนาวเอ้ยหนาวหนาวอะไรวะร้อน หนาวแบบมีเหงื่อ
Up down. Up down.
ชั่วร้าย
ฮะ
ไอติมยูสุชั่วร้าย
ไอติมยูสุผู้ชั่วร้ายโอ้โหนี่ไงเนี่ย
ยูสุซาเกะไอติมยูสุผู้ชั่วร้ายอัปเกรด
ทุกคนจำได้ไหมกินแล้วหน้าหุบอย่างนี้รอบไปเลย นี่น่ารักเลย ทุกคนจำนี้ได้ไหมหมาน้อยแองกี้ น่ารักมากเลย เฮ้ยทุกคนโปเกมอนตัวจริง โปเกมอน in real life
เป็นเป็นเจียนหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
regional ค่ะ
เดี๋ยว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 
แต่เสียดายโน่ไม ไม่ทันจังหวะมันบินขึ้นหัวเอ็นเมื่อกี้
ได้ได้ได้นะครับคุณได้
อ่ะมา
ขึ้นหัวขึ้นหัว
อ่ะ
มาได้
เฮ้ย
มามามาอยู่ด้วยกัน
นี่ไงคุยคุยคุยกับมอนรู้เรื่องไงเข้าใจปะ
ใช่น้องอ่ะเขาอยากจะอยู่กับคนที่สื่อสารกับน้องรู้เรื่องไงเล่า
เออนี่เจ๋งไหมล่ะ
น่ารักเนาะ นี่ไงโปเกมอน
น้องน่ารักมากเลย
น้องเป็นโปเกมอนไงล่ะ
ใช่ และที่สำคัญหน้าแก้มเหมือนปิกาจูไหม
ปิกาจูมีปีกแหละ
เพราะว่าผมเคยเลี้ยงตัวเนี้ยและตั้งชื่อมันว่าน้องน้องจูน้องชูอ่ะ
นี่อาจเออเนี่ยเหมือนกับเดเน่เลยนะ
นี่ไงไฟฟ้าทั้งคู่ไฟฟ้ากับบิน
น้องเหมือนเดเน่
อันนี้บินไม่ได้ค่ะ
ไอไอเนี้ยบินไม่ได้เดเดเน่บินไม่ได้
อาจจะอ้วนไปก็ได้
อ๋อไม่
เฮ้ยถ่ายหน่อยดิ
หมอวินิจฉัยมาว่ากลัวความสูง หมอวินิจฉัยมาว่ากลัวความสูงเลย
ถามจริง โอ้
ถ่ายหน่อยดิถ่าย
โน่
ถ่ายได้ถ่าย
บินได้แค่นี้
อ่ะ
บินได้แค่ขึ้นหัว
อ่ะอันอันเนี้ยใครถ่ายให้พี่เขาหน่อยมือผมถือ GoPro อยู่
ใช่ค่ะน้องบินขึ้นสูงไม่ได้น้องกลัวความสูงน้องเลยน่าสนใจ
ทุกคนดู อ่ะ
จับโปเกมอน
เนี่ยคุยรู้เรื่องไหม
โปเกมอนแหละ
พี่เกียนหรือเปล่าอ่ะ
ฮะพี่
พี่เกียน
พี่เจ๊แหละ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 
มันจะบอลอยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่ที่ Yellow ค่ะ
มอเตอร์บอลเอามอเตอร์บอล มอเตอร์บอลอยู่ด้วย
มอเตอร์บอลอยู่ที่ Yellow ค่ะ
โอเคเอามา
อ่ามีมี luxury ball ไว้ก่อน
นี่ทุกนี่ทุกคนดูน้องน่ารักมาก
จับเลย
ก็หมวยจับด้วยโอ้โห
รู้งานรู้งานแล้วเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดได้มาเฮ้ยเดี๋ยว Luxury Ball มาไงเนี่ยอ่ะ
บอลคนรวยนะเนี่ยอันเนี้ย
เอาเอามาหน่อยพี่เอามาหน่อย
เยลโล่
นี่มา
กับหัวกับหัว
เอ้า โอ๊ย วันวันนี้โน่โคตรเมาเลยเนี่ย
ไม่ยอมอยู่ในบอล
นี่เดี๋ยว น้องน่ารักมาก
คือน้องไม่ยอมอยู่ในบอลนะคะเมื่อกี้
อ่ะหันหันหันให้เขาดูหน่อย
เออเนี่ยแต่ให้ดูหน่อยใส่ชุดเลยนะลูก
นี่น้องน่ารักมาก
เอามันจะบอลข้าม
ถ้าถ้าดึงมือลงอย่างเงี้ยมันจะเป็นสัญญาณให้บินลง
เหรอฮะยังไง
น่ะหนึ่งสองไม่ใช่ตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เลย
อ๋อปล่อยลงมาเลย
เนี่ยหนึ่งสองอ่ะหนึ่ง
เนี่ย ผมทำได้ผมผมผมทำได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้หนึ่งสองแล้วก็
สุดท้ายเขาก็เลือกเอ็น อ้าว
ไม่อยู่กับเลสแล้ว
อ้าวสุดท้ายเลือกเลน เดี๋ยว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 มาหนึ่ง
เล่นเล่นอะไรมันต้องมีเพชรอะไรเหรอใช่ไหม
นี่
เขาสับพี่
แค่
น้องบินขึ้นได้น้องมองลงพื้นแล้วน้องไม่กล้าบินลงมา
น่ารักอ่ะดูดิ
ชิกะครับลงมาลูก
อันนี้ผมขออนุญาต
ไม่ลง
ของของของมัสดา
อันนี้โฮโอใครครับขออนุญาตนะครับ
โอ้ของผม
นั่นน่ะ
ของผมมาได้ อ้าว
งับโดนปะงับแล้ว
ใช้ท่าโจมตี
เดี๋ยวใครตีใครตีกันก่อนเดี๋ยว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 แยมแยมแยม
ชอบวันนี้ชอบเฮ้ยมึงปิ๊บปิ๊บแล้ว
นกนกกับไก่
เฮ้ยมันจิกปากโฮโอว่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาร้องเพลงเขาร้องเพลงเขาร้องเพลง
ตำนานเดี๋ยวตำนานมากแต่ยังไม่เป็นส้มตำสักที
ตำนานก็จะเปื่อยกันละ
เขาร้องเพลงเขาร้องเพลง
อ๋อน้องร้องเพลงอยู่
คุกกี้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 
เอาโฮเอาโฮโอเต้นตายแล้ว
เดี๋ยวบิลลี่บิลลี่ดามาเต้นอ่ะ
เขาร้องคุกกี้ปุ๊ดปุ๊ดอยู่
เดี๋ยวระวังข้างหลังบิลลี่ดามาอยู่ตรงนั้นนะ นี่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 บิลลี่ดามา ตรงนี้ตรงนี้ใส่หมวก
ปุ๊ดปุ๊ดคุกกี้ปุ๊ด
ถ้าระเบิดนี้ตุ้มนี้อะไรรู้ไหมขอโทษนะ super effective เลย
น่ารักจริงโห
มันไปดิ มันไปลิซาดอน
เดี๋ยวไปหนึ่งเจ้าของมอนอยู่ไหนอะเนี่ยอยู่นู่น
แล้วโปเกมอนเทรนเนอร์ฝั่งนี้ยังไม่มีเลยต้องมีคน
อ้าวนี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะ
ใครได้ถือ
เก่งกล้าใช้ Shadow Ball
ไอ้ลิซาดอนหลบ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 
มันไม่มันไม่ยอมหลบ
หลบดิ
มันไม่ยอมหลบอ่ะ
พี่ พี่พ่นใหญ่ก่อนพ่นใหญ่พ่นใหญ่
โอ้ยลด speed ไปเนี่ย
พ่นใหญ่แก่
ไปเลยโอ้โหใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์
ไฟศักดิ์สิทธิ์แล้วอะไรลิซาดอนลิซาดอนลิซาดอนอ่า พี่บินก่อนบินหนี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแคปปี้บินได้เหรอ
ไม่เอาลิซาดอนจับคาร์บี้บินหนี
อ๋อโอเค
จากนั้นจากนั้นลิซาดอนอ่ะ พันเดอร์พันพันเดอร์พันพันเดอร์พันแต่โอ้โหมันได้เปรียบมันได้เปรียบเออ
น็อกแล้วมากลับมาน็อกแล้วมันน็อกแล้วมาเอ๊ะเก่งกล้าต่อเก่งกล้าใช้ซัสบอล
โอ้โหซัดบอลเหรอ โอ้ โอ้แล้วคาร์บี้ไปแล้ว ด็อกเตอร์ผิดอยู่ข้างหลังแบบ เออแบบ แบบด็อกเตอร์มองเลสด้วยความแบบเออเป็นไงบ้างนะ
ไปเมาส์ซิลเวอร์เป็นไงบ้างนะ
เวลาทักทายปุ๊บยังไงรู้ไหม จุดสามจุด
จุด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 
แล้วก็ตีกันเลย
ไม่ค่ะ ต้องไปดูในโปเกมาสเตอร์ด้วยโปเกมาสพอได้อารมณ์ของพี่แกก็จุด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 
มันจุดอย่างเดียว
อิงจากอะไรรู้ไหม Gold Silver Crystal
Gold Silver Crystal
แล้วพี่แกก็กิน
original เลย
แล้วพี่แกก็กินแล้วพี่แกก็กินจุดมาทุกภาคแม้กระทั่งตอนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอยู่ในซันมูนพี่แกก็จุด
จุดจุด
Rest in peace นะ คุณพ่องดีเด่นนะฮะ ทุกคนดูมีคุณพ่อดีเด่นนะฮะ คุณพ่อดีเด่นของแก๊งพาร์ทมาไปแล้ว อ่ะมาเรามาพวกเราชาวโปเกมอนมาร่วมไว้อะไรกันดีกว่า
ได้มาเลย
เศร้ามากโศกเศร้ามาก
ไม่อะไรสามวินาที
โศกเศร้ามากแต่ละคน
คนไก่เศร้ามากไม่น่าเลย
เศร้ามากดูหน้าดิอย่างเศร้าเลย อย่างเศร้าเลย
เศร้ายังไงเนี่ยปากยังยิ้มอยู่เลย
เศร้าแบบใด
ตัวนี้เศร้าแบบใดไม่รู้ดีแต่ว่าเนี่ย เขาเป็น ไม่เดี๋ยวเขาเป็นพ่อที่ดีนะ
บอลไกลบอลไกล
เขาเขารักทีมพลาสมามากเลยแต่สองคนนี้เขาไม่เขาไม่นี่กัน
สกาเลตไวโอเลตเล่นจบยัง
เขาไม่ถูกกันเนี่ยเอ้ยบอลไกลทำหน้ามีไหมดิไหนๆก็นั่งแล้วทำหน้าเนี่ย
ดี ซีจบยัง
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะผมพวกเรากำลังจะเตรียมตัวไปทำกิจกรรมที่ผมไม่คิดนะว่างาน Japan Expo จะจัดนั่นก็คือ Cosplay Parade นั่นเองใช่แล้วครับทุกคนวันนี้มีเดินพาเหรดคอสเพลย์ด้วยนะซึ่ง เอาจริงนะผมมา Japan Expo นี่คือครั้งที่สี่ของผมแล้วนะแต่ว่าผมไม่เคยเดิน Cosplay Parade เลยผมเองก็งงว่าแบบ มันเกิดจากอะไรอ่ะจนกระทั่งผมรู้ว่า Cosplay Parade มันชอบจัดในวันที่พวกเราอ่ะ มาไม่มากันอย่างวันนี้มีพาเหรดวันเสาร์ใช่ไหมเราก็เลยมาวันเสาร์กันเราเราก็เลยมาเดินได้แต่ว่าปีก่อนหน้านี้โอ้โห งานถ้าผมจะไม่ผิดนะปีที่แล้วมันจัด อ่าเดินพาเหรดคือวันอาทิตย์แต่พวกเราอ่ะมาวันเสาร์คือผมชอบมางานคอสวันเสาร์แหละจะได้ไม่โดนจำกัดเวลาโดยเฉพาะยิ่งคือช่วงที่ผมยังไม่ปิดเทอมหรือยังเรียนไม่จบเนี่ยก็ ยังหินอยู่นะโอเคผมมันก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวรวมแถวกันเลยนะครับผม นี่ทุกคนโปเกมอนโบกมือให้กล้องหน่อย
ถ้าใครมือว่างอยู่ขอ Japan Expo สักรูปได้ไหมขอคนมือว่างใครถือป้ายไม่เป็นไรครับ Japan Expo โอเคพร้อมนะหนึ่งสองสามใส่กล้องนะครับ
นี่ครับทุกคนได้เวลาแล้วครับทุกคนกับ Cosplay Parade นะตอนนี้ เตรียมตัวเลยฮะเตรียมตัวเดินแล้วตอนนี้
พร้อมยังครับพร้อมเดินพาเหรดหรือยังครับ อ่าเดี๋ยวเดินครับด้วยกันครับ
มาถ่ายรูปมาหนึ่งสอง
มาได้เลยค่ะ คือขบวนคอสเพลย์พาเหรดของมังงะ ญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในที่สิบ Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นำทีมโดยคุณเทมเมลโรสนะคะโอคอส เรียว แต่อื่นค่ะสำหรับคอสเพลเยอร์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนและยังไม่ได้อยู่ในแถวนะคะ ขอเชิญเข้าร่วมขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งนี้ได้เลยค่ะ คอสเพลเยอร์ท่านไหนที่ยังไม่ได้อยู่ในขบวนนะคะ ขอเชิญเข้าร่วมขบวน เรียงแถวถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ
เออ แต่กล้องนี้
นะคะ
โอ้ ขอบคุณ ข้างหลังระวังพยายามยืดนิดนึงนะ
ข้างหลังยืดนิดนึงนะคะข้างหลังยืดนิดนึงนะข้างหน้าให้ข้าง
สามสองหนึ่ง เสียงเสียงมากเสียงมาก
เร็วนะครับหนึ่งสองสามเริ่มได้เลย
สามสองหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วก็จับเลยครับ โอเคได้ ดูแบบไม่ธรรมชาติสุดๆแต่ก็ได้แหละ
คนที่ได้รางวัลนะคะก็คือคุณพิจิชยาศรีสด
อันนี้ถ่ายรูปคู่กันก่อนนะเอา
คู่กันก่อนนะคะแล้วไปรับรางวัล
ถ่ายคู่กันแล้วกัน โอเคครับเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ
เย้ โอเคขอบคุณคุณนนท์มากแม่ถ่ายให้พวกเราอย่างเต็มที่เลยวันนี้ ยินดีต้อนรับนะเขี้ยวกุดนะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ว่าเพลงเพลงนี้เป็นเพลงของโปเกมอน
Driftveil City อ่ะรู้จักเปล่า
แต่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 
ทุกคนนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ Toothless นี่มัน Driftveil Dragon Driftveil Dragon เอาละทุกคนตอนนี้เราเดินพาเหรดเสร็จแล้วนะครับผมก็โอ้โหครั้งนี้ถือว่าเดินพาเหรดอย่างแบบสนุกมากอะและมี footage ด้วยฮะต้องเครดิตเลยฮะให้กับคุณนนท์นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะให้ให้ไปติดตามกันนะตากล้องคนนี้บอกเลยว่าเป็นตากล้องบวกคอสเพลเยอร์และคือแบบยังไงเขาคุณคือคุณภาพงานเขาอะดีมากเลยนะ คือตอนตอนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยผมยังไม่ได้ไปดู footage ที่เขาถ่ายแต่ว่าเท่าที่ผมดูจากภาพรวมตอนเขาถ่ายอะมันดูดีนะ เอาจริงซึ่งแบบผมชอบมากเลยต้องแบบขอบคุณจริงๆนะคุณนนท์จากจากหัวใจของ พูด จากหัวใจของคอสเพลเยอร์คนเนี้ยโอ้ยเดี๋ยวเริ่มพูดไม่ออกแล้วอากาศเริ่มร้อน <laughs> เริ่มเพลียแล้วโอเคผมก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมีรวมตี้อีกรอบหนึ่งนะก็ครั้งนี้โปเกมอนมาแรงอยู่นะเพราะว่าผมยกตี้มาใหญ่มากเลยเนี่ยวันนี้ เขาไม่น่าจากไปเลยอ่ะ
ไม่น่าจากไปเร็วเลยจริงๆนะครับ
อ่ะ อ่ะ โอเคพอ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 ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับ Vlog งาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่ห้าง Central World นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะน่ะอย่างไอตัวที่มาบอมผมข้างหลังนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนเอ้ยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่มาร่วม vlog กันในครั้งนี้นะรวมถึงคุณนนท์ด้วยนะที่เป็นตากล้องที่มาถ่ายอ่าตอนผมเดินพาเหรดด้วยนะถือว่าแก๊งเราวันนี้จัดเต็มมากเลยฮะแบบเรายกตี้โปเกมอนมาใหญ่เลยเพื่อแบบแสดงความยิ่งใหญ่ของด้อมนี้ด้วยแหละนะผมโอเคก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่ติดตามรับชมเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอ่าช่องทางการติดตามของทุกคนจะทิ้งไว้ใต้ description ข้างล่างนะครับผมก็ ขอบคุณอีกครั้งครับที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็โอ้โหยังบอมอยู่นะเนี่ยโอเคผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย